โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็มีแอปหาเงินเข้า wallet ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับแอปนี้เป็นแอปที่สามารถเล่นได้ฟรีไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยเห็นเนี่ย ก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถจิ้มไปที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับอ่าสำหรับตัวแอปก็จะชื่อว่า Earn Cash แบบนี้เนาะ สามารถที่จะดาวน์โหลดเล่นกันได้ฟรีบน Google Play นะครับ นี่หน้าตาตัวแอปเป็นอย่างนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดติดตั้งกันมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนะครับ กดไปตรงแถบที่เขียนว่าโปรไฟล์เนาะ เพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับสำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ยก็จะเป็นการใช้บัญชี Google นะ กดไปที่ Sign in ด้านบนได้เลยนะครับ นี่ แล้วเราก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ของเรานะครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่เราทำการลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เล่นแอปนี้กันเนาะสำหรับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ไม่ได้มีหมวดหมู่เมนูอะไรที่เยอะนะครับ มีแค่ สามสี่ หมวดเท่านั้น เรามาเริ่มกันที่หน้าแรกเนาะ ก็จะเป็นหมวด Earn Money นะครับสำหรับหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่โชว์ว่าตอนนี้เรามี balance นะครับ ยอดเงินอยู่เท่าไหร่ เราก็จะมีปุ่มถอนเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินเนาะ การเช็คอินในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเช็คอินดูนะครับ นี่แค่นี้เองเนาะ ก็เราก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้เนาะจะมีเป็น วงล้อต่างๆด้านล่างตรงนี้อีก สี่ อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สำหรับวงล้อเนี่ยก็จะให้เรานะครับสามารถที่จะหมุนได้วันละ แปด ครั้งนะครับ ซึ่งการหมุนแต่ละครั้งก็จะมีโอกาสได้รับอของรางวัล เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวงล้อเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆโฟกัสเนี่ยก็จะเป็น ด้านบนขวาตรงนี้ นะครับ เวลาเรากดเข้ามาในวงล้อเนี่ยไอ้ ด้านบนขวาเนี่ยมันจะโหลดไปเรื่อยๆเนาะ ก็ เวลามันดาวน์โหลดครบหนึ่งรอบเนี่ย มันก็จะ เด้งเหรียญขึ้นมาให้เรานะครับผมอ่า อันนี้ก็จะเป็น อีกเกมหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้ วันละ แปด ครั้งเนาะ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สิ่งที่ ให้เน้นหลักๆก็จะเป็นตรงนี้อ่ะก็คือเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่ กดเข้ามาแล้วก็รอให้ข้างบนเนี่ยมันโหลดเฉยๆนะครับ โอเคสำหรับหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู เมนูการถอนเงินนะครับสำหรับเมนูการถอนเงินก็ withdraw ตรงนี้สามารถกดเข้ามาได้เลย อ่ะ เวลาเรากดเข้ามาเนาะมันก็จะเด้งมาที่หมวดที่สามนะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถรองรับการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้นะครับ โดยการถอนเงินขั้นต่ำ นะครับ อยู่ที่ สอง บาทเนาะ สอง บาทตรงนี้เนี่ยเขาจำกัดการถอนนะครับ หนึ่งพัน ครั้งเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า หนึ่งพัน ครั้งต่อวันหรือยังไงเนาะ แต่ถ้าใครที่จะถอนเงินแบบปกติเนี่ยก็จะขั้นต่ำสิบ บาท ยี่สิบ บาท อะไรประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นการเติมเงินมือถือด้วยนะครับ อ่า ก็ตรงนี้ใครที่เก็บสะสมเงินครบนะครับ ก็สามารถที่จะมาลองถอนเงินกันดูได้นะสำหรับการถอนเงินนะครับ อ่า ก็จะได้รับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะสำหรับการถอนเงินนะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถกดไปที่ด้านบนขวาเนาะเพื่ออ่านกฎได้นะครับ ก็สำหรับการถอนเงินนะครับ จะมาถึงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยกเว้น อ่า วันที่มันไม่ใช่วันทำการเนาะ แล้วก็เราสามารถถอนเงินได้สูงสุด สาม ครั้งต่อวันนะครับ โอเค การถอนเงินมีประมาณนี้เลยนะ แล้วก็หมวดหมู่สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ คนที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยเขาจะมีเป็นระดับ V ให้ด้วยนะ วี หนึ่ง วี สอง อะไรประมาณนี้ ยิ่งเราเชิญเพื่อนเยอะนะครับ ระดับเราก็จะยิ่งเพิ่มเนาะ แล้วก็เราจะได้รับเงินรางวัลเพิ่มด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น leaderboard นะครับ ตารางของคนที่เขาเชิญเพื่อนนะครับ ก็ นี่เป็น ไอ ดี ประมาณนี้เลยนะ ใครที่อยากจะเชิญเพื่อน นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดนะครับไปตรงคำว่า copy link ตรงนี้ได้เลย นี่ หรือว่าจะเป็นเอารหัสเชิญตรงนี้นะครับ ไป แนะนำต่อก็ได้นะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูการเชิญเพื่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เคยดาวน์โหลดมาเล่นแล้ว หรือว่ายังไม่เคยเล่นเนาะถ้าใครที่ถอนเงินได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ